1 ปีที่ผ่านมาก็แค่ กี่โลเอง
แค่เกือบ 100 โล
เพิ่มไป 20 โลเองนี้
เฮีย วัยรุ่น 100 โล
ผมไม่ได้จะไปไหนพี่เมื่อกี้ผมตกลงเอง
อืมอะไรเงี้ย
มาเดทไปโล
ต่อ เกิดข้อผิดพลาดนิดนึง
เอา
ลืมกันแตกแต่ว่าตีเวล2ก่อนได้นะตีเวล2 ก่อนได้
ตีเวลสองก่อนไงไม่โล
ใส่มา
เอากันแตกมาให้หน่อยที่ตู้ล่างสัก20 อัน70 อันเลย
ไอ้กันแตกเฮียเนี่ยมันไม่เคยมีอยู่จริง
เอาจริงเลยเปลี่ยนชุดเพื่อความเป็นสิริมงคล
เอามาสัก40 50 อันก่อน
พี่ยังไม่ไปสนับสองเลยเซฟว่าไง
เอามาเท่าไหร่ก็ได้
ของง่ายๆเลยพี่เอาจริงๆป่ะ
พี่ตีไป สนับสองไม่ขึ้น
ไอ้ที่
เชี่ยของง่ายๆกูคงไม่โหลดมันเหลือหนึ่งไรสัตว์
ง่ายๆผมของจริงเลย
เฮียจริงๆไม่
พี่ไม่เคยขึ้นสองเนี่ยน้องเนี่ย
มันเป็นเรื่องของบาปบุญพี่บางที
อืม
ไม่ทำ
เฮ้ยถ้าเกิดว่าเรื่องถ้าเรื่องบุญนี่คือกูก็ ไม่แพ้ใครนะ กูว่าไม่น่าเกี่ยวแล้วน่าเกี่ยวที่มึงแหละไอ้สาวเฮียมาพ่วงตัวกูหรือเปล่า
จริง
ไอ้หน้าเฮีย
เนี่ยเซตจริงๆแล้ว
แม่งเล่นกูหมดไปเนี่ยไอสัตว์1,300 ล้านไอ้เฮียเหลือเลเวล1
ให้แบบไม่ต้องเปิดกล่องอัปเกรดเลย
ทำอะไรนะ
ไม่ต้องเปิดกล่องอัปเกรด
สารเลวไอสัตว์มึงดูสิสารเลว
จริง
มันขึ้นไม่ได้เฮีย ง่ายกับปูมึงสิเฮีย เออ สักทีเฮีย
เดี๋ยวรอกันแตกสักครู่นะคะ
แม่งกูไม่ตื่นเต้นแล้วกูขึ้นไปถึงบวก6 2 รอบไอสัตว์หล่นลงมาไม่รู้กี่รอบแล้ว เฮียฉุนว่ะแม่ง
ยัดตัวน้าเลยนะครับ
ยัดไม่ได้เต็ม
เฮ้ย
ต้องไปคราฟก่อนคราฟเป็นกล่องอยู่ไหนวะฝั่งไหน
ฟังไปก่อน
ตู้ฝั่งนู้นครับ
โอ้โห
ฝั่ง
แล้วกูถืออะไรวะนะเฮ้ยบ้านกูถืออะไรเนี่ย พบเพลิงอัศวินเหรอ อ๋อตะกี้กูใส่สนับตีนี่มา น้าถึงสนับเจ็บอัปเกรดอีกทีนะถึงโกงโอ้ยผมไม่เอาโกงดิผมขอแค่ถือ7ก็พอ หวังแค่เธอเจอคนที่ดี
ไหนๆก็มาสู้แล้วล็อกอิน
เอาไว้ต่อยเมโล่เหรอเออก็จริงนะ ก็ช่างมันช่างมัน
ของทำไวเดย์ก็มีอยู่แค่นี้ทำไมแพงจังนะ
ยัดมายังยัดมายังยัดมาเลยทามน้อง
ยัดเลยค่ะ
อย่าเผยยัดผิดยัดอีเมโลนะ
อุ้ย
เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ยดูดิน้องเสียงสั่นเลยเฮียน้องเสียงสั่นเลยสัตว์
น้องชอบน้องแอบชอบหนูเลย
โอ้โหมั่นใจเหลือเกินนะอีสัมภเวสี
น้องแค่กลัวแบบมองหน้ากันไม่ติดเอ้า
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้เฮียนี่มัน
เดี๋ยวทำเป็นไม่เหมือนไม่ชอบหนู
ไอ้เฮียนี่มันไปเอาความมั่นใจมาจากไหนวะเนี่ยบางทีกู สงสัยแล้ว
คุณพี่กำลังฝึก skill ในการวิ่ง
แต่กูชอบท่าวิ่งตัวเองด้วยแค่นั้นแหละ มึงว่างเหรอฮะ มึงไปหาอะไรทำก็ได้ไปเซฟไป
มันไม่มีเคสอะไรอยู่แล้วผมไปขายของมันเสร็จแล้ว
เซฟ
ว่า
แล้วทำไมแบบที่หุ่นตรงนั้นอะหัวมันเข้าไปอยู่ในตูดหมาอย่างนั้น
หรือจะให้เข้าไปอยู่ในตูดมึงไอ้เวน
มันขยับมันมีตอนนี้เต้นที่เด็กแล้ว
อ๋อ ว่า
แม่งอย่านะกูดูเจอรชรมานะกูวีนฉ่ำนะไอ้เหี้ยเอาเด้ วีนฉ่ำนะ ขอพลังวีนฉ่ำจงสถิตอยู่กับข้า ด้วยบุญบารมีของเจอรชรที่สั่งสมมา
บ้านมันฝนตกกันไหมวะ
ส่งต่อมาสักทีได้โปรดเถิดคนดี
สักวัน งอแงได้ปะ
แต่ไฟไม่ดับมา2 วันแล้ว ดีใจ
แต่ก่อนจริงก็ตีได้แค่เนี้ยเหลือแค่ไม่กี่ชุดโอ้โห
แล้ว
เรื่องไฟฟรี
เดี๋ยววันนี้ดับแน่
แม่ง มันไม่มีจริงครับไอ้สนับเจ็ดเนี่ย เชี่ยแม่งขึ้นไปถึงเลเวล6น่าจะพอเนาะดูดิติดที่ไหนล่ะ เวรกรรมนำพา เหี้ยแต่กูขึ้น7ได้นะไอสัตว์หลงไหลไอสัตว์ ไม่ต้องศัลยกรรมไม่ต้องศัลยกรรมเหมือนไอ้ดำกับไอ้บัง เดี๋ยวกูนวดให้หน้าบวมเลยนี่ไง มีคนตีติดไปแล้วเคยมีคนตีติดแล้วแต่ผมคิดว่าถ้าซื้อแบบไอเนี่ยคุ้มกว่าแบบไอสนับ7อ่ะ ว่าราคามันในอนาคตมันโดดแน่เว้ย ถูกไม่มีหายด้วยสบายด้วย มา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 หาป๊าป๊าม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 าวู้ฮู้
มาอย่างต่อเนื่อง
ปล่อยเลทหน่อยนายก <laughs> ปล่อยเลทหน่อยนายก เมลบี5,000เมลบี5,000เมลบีบอกเมลบี5,000พ่อมึงสีเชี่ยโดนไล่ออกไม่คุ้ม <laughs> เฮ้ยมันมีอยู่จริงวะเนี่ย มันกันแต่95จริงเหรออันนี้ผมก็ไม่รู้อะแต่ผมหมดไป1,300 ล้านแล้วอะ คือผมแนะนำนะ ซื้อคุ้มกว่า 100% คุ้มกว่าแน่นอน แถมราคาขึ้นเรื่อยๆด้วย ไอ้เฮียเมโลแล้วเงินไหนควาย
โอ้โห คนแรกน้ำเงินอ่ะ
แล้วกูเปิดแล้วด้วย
รู้ตายแล้วต้องไปกดเงิน
ไอ้เฮียแล้วกูไม่มีเงินค้ากล่องใหม่
ไม่ต้องคราฟนะให้ไปกดที่ตู้ATM
หรอ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวกูไปกดเอง
ทีเดี๋ยวก็หนูรอตรงนี้
ปล่อยเรียนหน่อยนายกไม่ได้ทำ story โอ้โหไม่เกี่ยวหรอกครับ ความจริงผมมีดาบแล้วแต่ว่าผม เอาไว้ถือโก้ไงฟาด2 ทีก็ตายแล้วครับ สนามมีรถขั้น ครับทะลุเลยอ่ะ อย่าพูดถึงเรื่องรถขั้นดีกว่าครับของผมนี่ อย่าเรียกว่ารถขั้นดีกว่าเรียกว่า reset ดีกว่าครับเนาะ สนับขึ้น6หล่นลงมาเหลือเลเวล1หมดไปแล้วประมาณ1,300 จะ 1,400 ล้านแล้วครับ user นี้ขออนุญาตล็อกนะครับ ถ้ามันจะล็อกอ่ะก็คือล็อกอย่างเดียวล็อกไม่ให้กูตีติดแค่นั้นแหละ <laughs> เฮียตีโคตรยากเลยคนพ่อคนแม่มึงเนอะ อยู่ที่ดวงล้วนๆนะงานเนี้ยไอ้เหี้ย ใครมีบุญสั่งสมบุญมาก็นั่นแหละครับดีไม่ดีไอ้เหี้ยคนที่ตีติดแม่งเสือกเป็นคนบาปด้วย <laughs> ไม่ได้อยู่ที่ดวงเหี้ยหรอก เงินไม่เหลือใช้อย่าสรรหาตีใช่ถูกครับไปขอซื้อเอาดีกว่านะถือว่าขอแล้ววะ อย่าไอ้นี่เลยครับ
โอ้โหมันยืนเป็นยืนค้ำตัวผู้ใหญ่
โอ้โห
โอ้โห
เลย
ดวง
ใคร
ดูดิโอ้
ไอโบนะ
เฮียโบ
ไอโบมันดึงดวงนะ
คุณพี่คะสิ่งไม่ดีมันกำลังยืนค้ำหัวคุณพี่อยู่
มึงออกไปได้เฮียปฏิกูลสังคมไอ้สัตว์
นั่น
ไม่ดี
บอกเลย
เออจริง
เฮียนี่
แล้ว
เป็นขยะมูลฝอยเลย
ยืนเออจริงยืน
แม่งไม่รอสมน้ำหน้ากูไอ้สัตว์ว่าเดี๋ยวหล่นเหลือเลเวล1กูดูจากทรง
เออเมโลด่าไม่ต่อย
100% เหลือเลเวล1แน่นอน เฮียโบแดงปฏิกูลสังคม
แต่ก็เกินไปบางที
หมดยังวะ หมด ไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงต้องเปิดโอเค1
อะ
2
อะไรนะ
3
ติด เนี่ยติดเป็นสีเขียวอย่างนี้เลย
4
ใช่แค่เอ็มปล่อยเลทอะ
5
<laughs>
โอกาสตีสนับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ แต่ผมเอาจริงๆนะ คนชื่อจืดนั่นน่ะโคตรดวงโคตรดีเลย เฮีย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เนี่ย มาแล้ว
รถสี่แล้ว
สี่แล้วสี่แล้ว
หกรอบที่สาม
โบพูดหาพ่อมึงเหรอ
ไม่เป็นสิริมงคล
เชี่ยแต่แม่งเหมือนรอบที่แล้วไอสัตว์ขึ้นเร็วล่วงพวบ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 เหลือเลเวล1พ่อมึงเหี้ย ไอ้ คุย
คุณพี่คะ
สัตว์
แป๊บหนึ่งนะ
ดวงกูมาเว้ย
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ใส่นวมได้แล้ว
ตกต้องใช้อะไร แต่ผมต้องใช้เฟสวัดเจมนะจะเอาไหมมีเม็ดหนึ่ง
แปะอะไรนะ
วัดเจมมีเม็ดหนึ่งในตัวนะจะทำต่อหรือว่านะจะพอแค่นี้
กูทำต่อเดรออะไรอ่ะ
ให้เอาเดี๋ยวหนูให้เอาวัดเจมมาเติมนะนี่
นี่ กูมีทริคนะเว้ยโบจริงๆแล้วอะ
ฮะวัดเจมแฟกเมนต์
นะไปใช้กล่องก่อนก็ได้เดี๋ยวให้น้องเอาวัดเจมมาก่อน
ว่าไปเพื่อน
เซ็งชิบหายเลย
เอาว่านลางจืดไป
มีเศษวัดเจม
ขอวัด
แล้วก็อมไว้แล้วก็ท่องว่าว่านลางจืดช่วยพ่อด้วย
เหลืออยู่ในตู้ 300กว่าเม็ดโอ้เซ็งว่ะ <laughs> ปั่นตลาดก่อน เฮีย คนดูพนันกับพี่ไหมผมให้ 100% เดี๋ยวผมกลับมาเหลือเลเวลเดิมมึงเชื่อกูปะ กูเป็นอย่างเงี้ยมาประมาณเกือบ20รอบแล้ว ไอ้เหี้ย ขอบคุณ100 บิตครับเฮลคอล พอคุณแม่มึงตอนแรกแม่งก็อย่างเงี้ยแหละไอ้เหี้ย1 ถึง 5ไม่1 ถึง 5กำลังดี ไอ้หน้าสัตว์เหี้ยแม่งล่วงแล้วมันล่วงทีล่วงเหี้ยมากเลยนะมันล่วงทีหนึ่งจากเลเวล6เหลือเลเวล3
แล้วพี่น้องเจจะทำยังไงต่อ
ไหนเจ้าของสนับ7 <laughs> ดวงโคตรดีเลยอ่ะ หมดโคตรเยอะตีไม่ได้อ่ะ มึงฟังนะเลเวล6มันไม่ใช่ปัญหากูปีนไปถึงแน่นอนแต่เลเวล7เนี่ยมันไม่เคยมีอยู่ในสายตากูเลยตอนนี้ แต่เฮียมันล่วงลงมาแล้วมันล่วงทุเรศมากเลยนะเว้ยมันกูตีไปประมาณ 1,300 ล้านแม่งให้กูเหลือสนับเลเวล1มึงคิดว่าไงอะ ตอนแรกกูก็ดีใจอย่างเงี้ยแหละ แต่ตอนนี้กูเริ่มชินแล้ว
อัพ50พี่
โอเคพอเลย ยัดมาเลย
ไหนอะ ยัดมาเลยยัดมาเลยยัดอย่ายัดผิดนะอย่ายัดใส่เมโลนะไอ้เหี้ยนี่มันเสียวด้วย
ไป
น้องทามยัดมาเลย
นะฮะเรียบร้อยแล้ว
ทำกลัวทำกลัว ทำกลัวตุ๊ด
ตั้งแต่เลยกี่อันนะคุณนะ
อย่าเพิ่งพูดกับกูตอนนี้กูลงสมาธิก่อน
โอเค
จืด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 คาถาบูชาจืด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  จืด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  จืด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  help จืด help จืด ขอแค่ไม่ล่วงก็พอ
เนี่ยตอนนี้ก็ติดแล้ว
ไม่ประเด็น
เกิดอะไรขึ้น
อะไรนะ
แม้จนเกินตาย ไม่เหลือที่ให้ใคร
จริง เอ๊ะ ใช่หรอ
จืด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 ขอดูดวงหน่อยงวงวงว
โดน
งว
แต่ว่า
งว
ราคาแล้วเลย
แรกๆก็จืดหลังๆจาง
เขาคือแล้วนี่
หลังๆจาง จืดจืด จืด help จืดจืด แรกๆจืดหลังๆจม ดูกันแตกด้วยนะ37ครั้งครับผมดูแล้วผมเช็คแล้ว ขอให้กูได้ไปโลดแล่นในไฟเหรอวะ เอ้ยอย่าตกก็พอ จืด help จืด help help จืด help me
นะทุกกันแต่กับไวเบด้วยนะเพราะว่าไวเบมีจำกัดเลยหรือไม่มีของ
จื ดอะไรนะ
ไวเบมีเท่าที่คุณน้ำมีอยู่ในตัวตอนเนี้ย
ตีได้อีก12ครั้ง กันแตกเหรอ
ไม่
power stone power stone คืออะไร
มี 12 ทั้ง Power Stone คือไอ้นี่นะ มันอยู่ในชุดนั่นแหละ มี12เม็ดหรือเปล่าถ้าจะ12เม็ดได้6
มี 12เม็ด
หาได้6ทีนะ
แต่ฮะได้6ทีเองเหรอ
ใช่ค่ะ 2 ต่อ 1
ใช่ค่ะ
จืด
ราคาแพงมากตอนนี้200,000กว่า
จืดเดียว ขอร้องจืดขอดูดวงหน่อย งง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 ง เย้ย เชียเอ้ย ถ้าได้บารมีจืดมาจะยอมให้เมโลเสียตูด ให้จืด เมโลพร้อมที่จะถวายจืดให้จืดนะ <laughs> สัตว์เอ้ยได้อีกกี่ทีวะ ได้อีกกี่ทีวะ3 ที อูซา อูซา ติดก็ เสียวเว้ยสัตว์เอ้ย ไม่ติดแต่ก็ขอไม่หล่นได้ไหมอ่ะ ขอไม่หล่นได้ไหมอ่ะ เฮียเอ้ยแม่งขนที่หน้ากูลุกไปข้างหนึ่งแล้วไอ้เฮีย สารยำเอ้ย เดี๋ยวก็เหลือ4ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มาดิเฮีย
เออ
เว้ย
เฮ้ยไม่หกมาแล้ว
ไม่7วันนี้จะเป็น7วันไหนวะ
จริงวันนี้ต้องเสร็จแล้วล่ะ
ตีได้แค่ครั้งเดียวนะ
เลยทีเดียว
คือครับ
อย่าหล่นนะขอร้องอย่าหล่นนะ อย่าหล่นนะ อย่า อ๋อ ทีเดียวได้แค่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 ทีเดียวขอร้อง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 อย่าหล่นอย่าหล่นอย่าหล่นโอ้ยไอ้เหี้ยแม่ง
เฮ้ย
ไอ้
ได้วะเนี่ย
เฮ้ย
เหี้ย
ไม่ใช่เพื่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เพื่อนเสียงคนละเรื่อง
ไม่ กูได้ยินเสียงแก้วแตกเลยกูได้ยินเสียงแก้วแตก
มึงได้ยินจากกูแน่เลย
นะอย่างน้อยเรายังมีนวมอยู่
อย่างน้อยเราก็5นะคะเนี่ย
อย่างน้อยกูก็ได้กลับมาใช้นวม
จริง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 ค่ะคุณพี่คุณพี่ได้ใช้หนวกแล้ว
เหี้ย เหี้ยจริงๆ เฮ้ยเดี๋ยวแล้วนวมกูอยู่ไหนอะ
อะนวมหายแล้วนะ
อ๋ออยู่นี่
เช็คกิน
เช็คสกิน
นะ
มึงหุบปากไปซะ มึงจะย้อเย้ยเหรอ ฮะ
ดูดิมันติด
เชี่ย
ที่ด้วย
กว่าจะขึ้นก็ยากลำบากไอ้สัตว์ เชี่ย แม่งขึ้น6แล้วไอสัตว์หล่นมา5
6 2รอบเลย
3
3แล้วเหรอ
เซ็งไอลิชชี่มึงมายืนสมน้ำหน้าอะไรพี่
หนูกำลังให้กำลังใจนะตีอะไรอ่ะ
ตีสนับ
หนัก
ตะกี้ขึ้น6แล้วแม่งหล่นมา5แม่งเหี้ยมาก เอาของขึ้นมาเลยเหี้ย
เอาคืนมาแล้วค่ะ
โอ้ไวเลยนะไอสัตว์อย่างนี้ไวเลยนะไอ้เหี้ย
แต่ไม่มีไวเบแล้วนะไวเบอะยากมากแพงด้วย
เมโล
จ้า
กูเหลือแค่สองขั้นอ่ะคุณคิดว่าไงอ่ะ
เดี๋ยวหาไวเบก่อนละกัน
เฮ้ยไวเบมันในนี่ป่ะวะ
นะฮะนะ
ไวเบมันแลกได้ที่ private farm ป่ะวะ
แลกได้ค่ะ
เป็นเหล็กคิ้วไหมล่ะ
มีเหรอ
ใน private ก็มี
ไม่เอ็นเหล็กที่ว่าอัพ
สงสัยมันถึงเวลาแล้วที่จะต้องนั่งไพรเวท
อัพได้ปะ
ไม่ใช่
เฮ้ยแต่
ต้องไปดูที่โต๊ะ
ไม่ได้ปะ
รอบนี้ผมโชคดีที่ลดลงมาเหลือ 5 รอบอื่นแม่งหล่นแบบ
ไม่ได้ได้แค่มาเชฟ
ก็จะมาเชียร์หรอ
หล่นแบบหล่นเฮี้ยมากเฮี้ยมาก
ชอบแบบ
กับปากฉลามแดง
จริงๆ
เพราะว่าขวัญก็ตู้เอเลดไม่ได้
ชอบไปเลย แต่ว่าจะมีไอ้นี่นะมีอะไรนะ มีใบบี ที่ ไป
เอางี้ดีกว่ากูเหลืออีกนิดเดียวเมโลกูขายอีกนิดเดียวเท่านั้นที่จะรู้ผลแล้วว่ากูควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ มึงคิดว่าไง
ได้ ก่อนหนูไปพักเลยหนูจัดการให้ ขอหาใบบีก่อน
ลิชา
ให้กำลังใจนะอยู่ตรงนี้
ไม่ใช่เพราะมึงนั่นแหละไอ้เหี้ยทำให้กูตีไม่ติด
อ่ะก็
จำไว้
ตอนที่หนูได้ยินเสียงติ๊งเมื่อกี้คือหนูก็อยู่ตรงนี้
จริงเหรอ
ใช่
นั่นแหละเพราะมึง
เอา
ทำให้พี่ตีไม่ติด
มึงไปอุ้มคนนู้นนู่น
อ้าว
โชคดีนะลิชา
ครับนะ ไม่ตีอีกเหรอ
ไม่มีของ ปากดีมากนะลิชา